สวัสดีครับทุกคน สวัสดีครับ ผมโชกชิวชิว นี่ตอนนี้กำลังตัดผมอยู่ครับ เดี๋ยวไปมาดูว่าสวยขนาดไหนนะครับทุกคน รู้สึกว่าผมยาวเกิน ตัดผม โอเค เดี๋ยวเจอกันตอนเสร็จแล้วนะ กัน ไงครับทุกคน นี่เสร็จแล้ว ตอนนี้ตัดผมเสร็จแล้ว นะครับ นี่นะครับ